ตัวแก้อัด อันนี้ลักษณะเหมือนเดิมเลยลักษณะเหมือนเดิมเลยเนี่ย วาจาตัวนี้ วาจาตัวเนี้ยสา ยาสาวาจาเนี่ยไม่ต้องแปล แล้วก็เอาเนื้อความของประโยคยะเนี่ย มาเป็นวิเศษณะของวาจังไปเลย เข้าใจไหม เวลาแปลก็เรียกว่าตัดยะทิ้งไปเลยนะตัดยะทิ้งไปเลยเวลาแปล นะถ้าไปแปลใดอยู่นะจะไปแปลใดอยู่เนี่ยเดี๋ยวท่านหมั่นไส้นะ ประโยคสูงมันยังแปลใดอีกแล้วเนี่ย ยังแปลประโยคยะใดอีกเลยเนี่ยประโยคสูงแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านจะว่าเอานะ เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งเลยยะท่านตัดทิ้งเลยนะแล้วก็เอาเนื้อความพวกนี้ เอาเนื้อความพวกนี้มาเป็นตัวขยายของคำว่าวาจังเลย ได้ไหมเข้าใจไหมเข้าใจนะ บทว่าสัมผัปปราปัง ความว่านะท่านใส่อิติอโทให้แล้วเรียบร้อยนะความว่า
เราก็จะ
ละวาจานะละซึ่งวาจาที่ไม่มีหลักฐานที่ไม่มีหลักอ้าง
ไม่มี
ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เช่นนั้น ได้ไหม นะ อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีหลักฐาน อันนี้ไม่มีหลักอ้าง ก็คือข้ออ้างนั่นแหละ อันนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่สุดอันนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แปลพวกนี้นะแปลพวกนี้มาเข้ากับวาจังไปเลยนะ โดยไม่ต้องแปลสามตัวนี้ไม่ต้องแปล เพราะวาจา มันก็คือมีวาจังอยู่แล้วเรียบร้อย เพราะนั้นยาวาจานี่ก็ไม่ต้องแปลนะไม่ต้องแปล ทิ้งไปเลยนะทิ้งไปเลยนะ เข้าใจไหมก็เรียกว่าแปลเอาใจความ แปลเอาใจความ ตัวไหนมันขยายยาวาจาก็เอาพวกนั้นแหละนะเอาพวกนั้นแหละมาขยายวาจังไปเลยนะ ต่อไปอีก ในอรรถกถาสาเลยกสูตรอรรถกถาสาเลยกสูตรท่านก็กล่าวไว้แล้วว่าเข้าไปข้างล่างข้างล่างเปิดข้างล่างนะเปิดข้างล่าง อิติวุตตังเปิดข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็นเลขนายแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เป็นบทตั้งนะเป็นบทตั้งเพราะว่าเป็นทุติยาวิภัตตินะเป็นทุติยาวิภัตติ อันนี้ฐานะวัตติงอธินานะวัตติงตอนนี้ก็เป็นบทเดียวบทเดียวใส่ตั้งอ่านเข้าไป ใส่พุทธศาสตร์เข้าไป ตอนนี้ก็ใส่อะไรเข้าไป อิติ อัตโถ ใส่เข้าไปนะ เห็นไหม บทว่าอนิทานวติง ความว่า ซึ่งวาจา ที่ไม่สมควรเพื่อเก็บไว้
ฉีด
ในตู้คือหทัย <laughs> มันจูสาคือตู้นะ นะ นอกจากตู้แล้วจะเรียกอะไรอีก กล่องเหรอ <laughs> นะนิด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 อะไรที่นี้นิดนะนิดนิเทตุงว่าเพื่อเก็บไว้ นะอายุต่างแปลว่าไม่สมควร อันนี้วาจางก็เข้ากับอะไรเข้ากับปหายะแปลว่าซึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาแปลเราก็ไม่ต้องใส่ปหายะมานะใส่แค่ว่าซึ่งก็พอเพราะท่านอธิบายแค่ทุติยาวิภัตติเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ตอนนี้เวลาแปลก็แปลว่าซึ่งซึ่งวาจาอันไม่สมควรเพื่อจะเก็บไว้ ในกล่องคือหทัย หรือในตู้คือหทัย ได้ไหม ได้นะถ้าสงสัยก็ถามนะ แต่ไม่ทันก็ถามตอนนี้ก็ตั้งอ่านเหมือนกัน ใส่อิเตียโทไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องใส่นะพวกนี้นะ เวลาแปลต้องใส่มานะไม่แปลท่านกินนะจะบอกให้นะ ถ้าไม่แปลมาท่านกินนั้นจะบอกให้นะบทว่า อนัปเทสัง ได้แก่ หรือแปลว่าหรือว่าคือว่าก็ได้ หรือคือเฉยๆก็ได้หรือว่าได้แก่ก็ได้ตามสะดวกนะ ความว่าก็ได้ แต่ว่าส่วนมากสั้นๆแบบนี้ก็จะว่าได้แก่อิติยโทเวลาแปลแปลว่าได้แก่เนี่ย บทว่าอนัปเทสัง ได้แก่ วาจาที่เว้น หลักอ้างคือสูตร อปเทสะแปลว่าข้ออ้างหรือหลักอ้าง หลักอ้างอิง นะอปเทสังหลักอ้างอิงนะ วิระหิตังแปลว่าเว้นนะ เว้นจากหลักอ้างอิงคือสูตร เวลาแปล ได้ไหม ต่อไปอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกแล้วนะเหมือนเดิมอีกแล้วใส่เข้าไปปัทัสสะ
อายุตัง
เตียโถก็ใส่เข้าไปเหมือนกันใส่เข้าไปนะไม่ใส่ไม่ได้นะไม่ใส่ก็กินนะ
ไม่
ไม่ใส่ก็กินต่อไปอีกบทว่าอปริยันตวติง ได้แก่ นะวาจาที่ไม่กำหนด
ไม่กำหนด
วาจาที่ไม่กำหนด หรือกำหนดไม่ได้ ท่านอธิบายต่อไปนะมันกำหนดไม่ได้ขึ้นยังไงเนี่ยไม่กำหนดก็คืออะไรเนี่ยมาดูนะ ใส่ใครเข้ามาเนี่ยมาดูนะมาดูกิริยาเอากิริยากเถติใครเป็นคนพูดพวกนี้ พวกสูตรพวกชาดกใครเป็นคนพูด ฮะ
ปาเหียน
เวลาแสดงธรรมใครเป็นคนพูด ในที่ไม่มีประการ
พระพุทธเจ้า ธรรมกถึก
พระธรรมกถึกเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่กันมานะ ท่านใส่อะไรก็มานะพระธรรมกถึกใช่ไหม
ธรรมกถิโก
ธรรมกถิโก พระธรรมกถิโก หรือตอนนี้กำลังพูดถึงธรรมจาริสมจารีบุคคลก็ได้ เห็นไหม สมจาริ แต่นี้เอาธรรมกถึกก็ดีเหมือนกันนะได้เหมือนกันนะ ถ้านึกถึงพระธรรมกถึกไม่ออกก็เอาธรรมจาริสมจารีบุคคลเข้ามา อันนี้เป็นประธาน อธิบายเพิ่มเติมนะคำว่ากำหนดไม่ได้มันคือยังไง นะท่านก็เลยอธิบายให้ฟังนะอธิบายให้ฟัง พระธรรมกถึก ได้ยกนะได้ยกนะยกพระสูตรหรือชาดก นะแล้วนำเอา นะอุปารัมภะ ก็ดี อุปมาก็ดีเรื่องก็ดีของ พระสูตรและชาดกนั้น มา แต่กับกล่าวนอกเรื่อง แต่กล่าวนอกเรื่อง แต่กล่าวนอกเรื่องเฉย เอวะจะแปลยังไงดี ย่อมกล่าวนอกเรื่องนั่นเทียวเอาง่ายๆดีนะ ทีนี้ก็ตอนนี้โยกอะไรมาเนี่ยก็ต้องโยกอะไรมาเนี่ยก็ต้องโยกอะไร
พาหิระกถัง
สุตตัง สุตตัง
วา สุตังวา
นะ
จาตกะ
สุตตังวาชาตังวาใช่ไหม
ชาตกังวา
ตังวาชาตกังวา นี่เป็นประธานนะเป็นประธานเป็นประธาน เดี๋ยวทำเป็นตัวดำๆให้ ต้องยกมานะเพราะว่าไม่มีประธานในประโยคนี้ไม่มีประธาน พระสูตรหรือชาดกที่เธอยกขึ้นแล้ว
สัก
ก็เป็น นะก็เป็นแต่
สักว่า
เพียงยกขึ้นแล้วเท่านั้น ก็เป็นเพียงแต่ยกขึ้นแล้วเท่านั้น มตะมตะว่าเพียง เห็นไหม ใส่เธอเข้ามาอีกเอาใส่เธอเข้ามาเธอ ใส่โซเข้ามา เธอ ย่อมถึงความเป็นผู้อันบุคคลพึงว่ากล่าวว่า วัตตพดังวัตตพะเป็นกรรมเป็นกรรม เป็นผู้อันบุคคลพึงว่ากล่าวเอาว่า พระธรรมกถึกรูปนี้ ย่อมกล่าวพระสูตรอะไร หนอชาดกอะไรหนอ เราเอามีนะมะมะเห็นมะขึ้นเรามาขึ้นมายังมา
ไม่เห็น
เรา
ไม่เห็น
ไม่มีนะปฏิเสธนะลืมอะไรลืมได้ห้ามลืมนะจะบอกให้ นะ พวกเราไม่เห็นที่สุดหรือเงื่อนแห่งพระสูตรและชาดกนั้น
อืม
นะใส่ใครเข้ามากเถติต้องใส่พระธรรมกถึกเข้ามา อยัง อยังธรรมกถิโกใส่เข้ามาเอง พระธรรมกถึกรูปนี้ ต้องใส่มาเองนะอยัง ธรรมกถิ โกใส่เข้ามา ใส่เข้ามาเอง พระธรรมกถึกรูปนี้เวลาแปลนะพระธรรมกถึกรูปนี้ ย่อมกล่าวพระสูตรอะไรหนอชาดกอะไรหนอ ตอนนี้ก็จบแค่นี้นะ ก็คือกเถติมีกรรมสองตัว แต่บางทีอ่ะถ้ามีนุโขนุโขแบบเนี้ยท่านจะเอาเป็นคนละประโยคไปเลยนะ ก็คือข้างหลังของนุโขตัวหลังอ่ะชาตังนุโขเนี่ยก็ใส่กเถติมาอีก แต่เวลาแปลประโยคสูงแล้วใส่กเถติแค่ตัวเดียวแปลกเถติแค่ตัวเดียว ย่อมกล่าวสูตรอะไรหนอชาดกอะไรหนอแค่นี้พอ นะ นะพวกเราไม่พวกเรา ไม่นะปฏิเสธมีนะปฏิเสธอยู่นะ ต้องดูให้ดี ลืมนะตัวเดียวก็คือ6แต้มเลยนะ พวกเราไม่เห็น ที่สุดหรือเงื่อนเพราะว่าอันตังกับโกติงเนี่ยแปลเหมือนกันแปลว่าที่สุด เพราะนั้นมีสองศัพท์ห้ามแปลเหมือนกัน เพราะนั้นอันตังแปลว่าที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นโกติงก็ต้องแปลว่าเงื่อน เงื่อนแห่งอะไรอัสสะก็คือแห่งพระสูตร
และ
และชาดกนั้น
หรือชาดก
ได้ไหม ต่อไปอีกทำไงต่อประโยคต่อไป ไม่ทันตรงไหนบอกนะไม่ทันตรงไหนบอก ต่อไปอีกย่านทรายทั้งหลาย ย่อมย้อยลง ในที่ที่ในที่ที่ ในที่ที่ กิ่งแห่งย่านทราย
ไป
แผ่ไปแล้วไปแล้ว ต่อไปอีก ต่อไปอีก ถึงแล้วในที่ที่ตน ย้อยลงแล้วย้อยลงแล้วโอติโนโอติโนนี่นะ เนี่ยตอนนี้แปลว่าย้อยลงนะตอนนี้ย้อยลงแต่ก็แต่ในที่นี้ก็ลงตาปัจจัยก็เลยมีรูปเป็นโอติโนโอติโน โอตินะโอตินะ โอติโนตินะ เขาเรียกว่าในที่นะ ถึงแล้วในที่ที่ตนย้อยลงแล้วลงแล้ว ย้อยลงแล้วย้อยลงแล้ว ก็เจริญก็กลับเจริญขึ้นมาอีกทีเดียว ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม้
แปลย่านทรายเข้ามา
ใส
ย่านทรายทั้งหลาย
ย่อมถึง
เจริญแปลเจริญออกมาจากไหนออกมาจากตรงนี้เพราะมันเจริญแล้วนะกิริยาตัวนี้แปลว่าเจริญแล้วเพราะฉะนั้นเวลาแปลประธานย่านทรายมาอีกก็ต้องแปลว่า ย่านทรายที่เจริญแล้ว ก็แผ่ไปนะก็แผ่ไป อย่างนี้ ตลอดครึ่งโยชน์บ้าง นะโยชน์หนึ่งบ้าง ฉันใดอ๋อไม่ใช่ ต่อไปกาเลกาเลเอาใส่กาเลมาเป็นประธานในประโยคลักษณะ อ๋อ ก็เอาก็ไปอีกเอาก็หนึ่ง ก็เมื่อการล่วงไปล่วงไปอยู่ล่วงไปอยู่ เมื่อการล่วงไปอยู่ล่วงไปอยู่ ต้นไม้เก่าก็ชิบหายไป หน่อใหม่ย่อมตั้งขึ้น หน่อใหม่นั่นแลย่อมตั้งขึ้น ฉันใด ประโยคยถาจบตรงนี้นะ ประโยคยถาจบตรงนี้นะเพราะมีเอวังอยู่ตรงนี้มีเอวังมารับ มีเอวังมารับปเวนิในที่นี้เขาแปลเวลาเขาแปลว่าหน่อนะเขาแปลว่าหน่อนะ เพราะเกี่ยวกับต้นไม้ต้องแปลว่าหน่อปเวนิ ได้ไหมศัพท์แปลเองนะ พอฉันใดเสร็จแล้วก็ เม พระธรรมกถึกรูปนี้ก็ฉันนั้น เป็นผู้ชื่อว่า นิโครธธรรมกถึก
ย่านไทย
เป็นผู้กล่าวธรรมดั่งต้นไทร ดั่งย่านไทร เอาต่อไปอีกทางไงต่อเธอเอาใส่เธอก็มาใส่เธอก็มา ใส่เธอก็มานะใส่โสก็มาโส เธอได้กระทำ พระสูตรและชาดกที่ ตนยกขึ้นแล้วให้เป็นเพียง ให้เป็นเพียงสิ่งที่ยกขึ้นแล้วเท่านั้น ย่อมหลีกเลี่ยงไปอธิบายโดยข้าง โดยข้างนั่นเทียว โดยข้างๆนั่นเทียว นะปริหารันโตแปลว่าหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงไปคำว่าอธิบายนะใส่เข้ามาเพื่อความไพเราะ นะหลีกเลี่ยงไปอธิบาย โดยข้างๆนั่นแหละ ได้ไหม ตัวนี้แปลว่าหลีกเลี่ยงนะ ประโยคนี้ลองแปลใหม่ดูนะประโยคนี้ต้องแปลใหม่อยู่ ย่านทรายทั้งหลายย่อมย้อยลง ในที่ ที่กิ่งแห่งย่านทราย แผ่ไปแล้วแผ่ไปแล้ว ถึงแล้วในที่ที่ตนย้อยลงแล้วย้อยลงแล้ว ก็เจริญขึ้นมาอีกนั่นเทียว ทวี ย่านทรายทั้งหลายที่เจริญแล้ว ต้องใส่มาเองนะต้องใส่มาเอง ย่อมแผ่ขยายไป อย่างนี้ ครึ่งโยชน์บ้างตลอดครึ่งโยชน์บ้างโยชน์หนึ่งบ้าง นั่นแหละ ก็ เมื่อการเวลา เคลื่อนคล้อยไปอยู่ เคลื่อนคล้อยไปอยู่ไปอยู่ แปลกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ต้นเก่าก็เสียหายไป หน่อใหม่นั่นแลย่อมตั้งขึ้น ฉันใด เมภิกษุพระธรรมกถึกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ชื่อว่านิโครธธรรมกถึก เธอ ทำ เธอกระทำพระสูตรและชาดกที่ตนยกขึ้นแล้วให้เป็นเพียงสิ่งที่ยกขึ้นแล้วเท่านั้น ย่อมออกมาจากตินะ ย่อมหลีกเลี่ยงไป อธิบายโดยรอบข้างโดยข้างๆนั่นเทียว ต่ออีกส่วนพระกธรรมกถึกรูปใด กล่าวอยู่ ซึ่งคำแม้มาก ทำไง ก็สามารถเพื่อจะนำมาให้ชนรู้ให้ชนทราบกันว่า ในที่นี้ต้องนำมาก่อนนะ สามารถเพื่อจะ นำมาให้คนทราบ ได้ว่า พระสูตรนี้ นะพระสูตรนี้มีเนื้อความอย่างนี้ การกล่าวอันนี้ประธานนะประโยคตุงวัตตินะ การกล่าวของพระธรรมของพระธรรมกถึกรูปนั้นนั่นแหละสมควร เอ้ากดทำไมอีกแล้วเนี่ย นะ เห็นไหม การกล่าวนะการกล่าวของพระธรรมกถึกรูปนั้นนั่นแหละสมควรหรือเหมาะสม นะตอนนี้ก็เหมือนกันตั้งบทตั้งบทตั้งอัดตั้งอัดเอาบทมา ปัทสะ อันนี้ก็มีอิติอยู่แล้วใส่อโทก็มาก็พอ บทว่าอนัตถสันนิตังความว่าหรือว่าได้แก่อิงไม่อิงอาศัยอัตไม่ต้องมาจากนี้ ไม่ อิงอาศัยอัต หรืออิงอาศัยอัตหามิได้ จำนวนบาลี ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม หวังว่าคงได้นะ ไม่รู้ตามทันหรือ